ต่อไปนี้ เป็นการสั่งจิตตนเอง โดยการใช้บาร์โค๊ดจิตใต้สำนึก รหัสจิตวิญญาณของข้าพเจ้า สู่การ บำบัด กำจัด พลังงานลบ ด้วยธาตุดินทั้งหมด ด้วยบาร์โค๊ดจิตใต้สำนึกของข้าพเจ้า รหัสจิตวิญญาณ ที่เป็นชื่อเฉพาะของตัวตนที่แท้จริง ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า อัญเชิญพลังแห่งธาตุดิน ธาตุดินที่เป็นธาตุพลังงานบริสุทธิ์ ธาตุดินที่ปราศจากมลพิษมลภาวะทั้งปวง เป็นธาตุดินแห่งการบำบัด ในจิตและกายของข้าพเจ้า ด้วยบาร์โค๊ดจิตใต้สำนึก รหัสจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแจ้งเจตจำนง อัญเชิญพลังธาตุดิน ที่อยู่บนเทือกเขาสูง ที่มีพลังธาตุดินแห่งความอุดมสมบูรณ์ ข้าพเจ้า เชื่อมต่อกับพลังธาตุดิน ด้วยบาร์โค๊ดจิตใต้สำนึก รหัสจิตวิญญาณของข้าพเจ้า อัญเชิญธาตุดิน เคลื่อนลงมากลางกระหม่อมกลางศีรษะของข้าพเจ้า เคลื่อนเข้าสู่ กลางกระหม่อมกลางศีรษะของข้าพเจ้า เข้าสู่เซลล์ต่างๆในร่างกายของข้าพเจ้า เข้าสู่ในอวัยวะทุกส่วน เข้าสู่ในพลัง ในร่างกายทั้งหมด เข้าสู่ จิตใต้สำนึก จิตวิญญาณของข้าพเจ้า ให้พลังแห่งธาตุดิน ที่เป็นพลังแห่งธาตุบำบัด ที่เกี่ยวกับธาตุดินทั้งหมด ให้ธาตุดินที่เข้ามาใหม่ ผสมผสานกับธาตุดินที่มีอยู่เดิมในร่างกายนี้ ช่วยขจัด พลัง ที่เป็นพลังงานตกค้าง เป็นพลังงานที่เป็นอุปสรรค เป็นพลังงานที่ไม่เป็นประโยชน์ ต่อจิตและกายของข้าพเจ้า ที่เกี่ยวกับธาตุดินทั้งหมด ที่แอบแฝงอยู่ในจิตและกาย แอบแฝงอยู่ในมวลกระดูก แคลเซียม เนื้อหนังมังสา ที่เกี่ยวกับธาตุดินทั้งหมด ให้ธาตุดินผสมผสานกับธาตุดินที่มีอยู่เดิม ในร่างกายของข้าพเจ้า นำพาสู่การ กำจัด สิ่งต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์ ที่เกี่ยวกับธาตุดินทั้งหมด ที่แอบแฝงอยู่ในอวัยวะในร่างกาย ในเนื้อหนังมังสา ในจิตใต้สำนึก ในจิตวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหมด ด้วยบาร์โค้ดจิตใต้สำนึก รหัสจิตวิญญาณของข้าพเจ้านี้ จงนำพาพลังแห่งธาตุดิน ช่วยกำจัด ขจัด ลบ ล้าง ลืม สิ่งต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งต่างๆที่ส่งผลเสีย และไอโรคทั้งหมดที่เกี่ยวกับธาตุดิน ที่อยู่ในร่างกายของข้าพเจ้า ให้นำพา ไหลออกจากทางปลายเท้า ไหลออกไปจนหมดสิ้น ตั้งแต่ศีรษะ จรดปลายเท้า ให้บาร์โค้ดจิตใต้สำนึก รหัสจิตวิญญาณของข้าพเจ้า ผสมผสานทำงานกับจิตใต้สำนึก และพลังแห่งธาตุดิน ชำระล้างออกไปจนหมดสิ้น ไหลออกจากทางปลายเท้า ไหลออกไปจนหมดสิ้น ไม่หลงเหลืออยู่ในจิต ในเซลล์ ในอวัยวะ ในเนื้อหนังมังสาของข้าพเจ้าอีกต่อไป ให้พลังแห่งธาตุดิน เพื่อการบำบัด ทำการชำระล้าง ให้สูญสลายมลายไปจนหมดสิ้น ทันที ไหลออกไปจนหมดสิ้น ไหลออกไปจนหมดสิ้น ไหลออกไปจนหมดสิ้น